หงจะว่ายังไงเมื่อแฟรงก์เฟิร์ตบอกใครอยากได้มัชมูดต้องจ่ายหนักเลยนะ เอาละยังไงชล็อตขายอลิสซง เคเลเฮอร์ช่วงซัมเมอร์ดันมาม่าดาวินชรีเฝ้าเสามือหนึ่งนะ เอาละยังไงหมดกันเมื่อทางด้านของเฟเดริโกเคียซ่าซอเวลออกจากทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลก่อนกำหนดในครั้งนี้ เสียดายหน่อยนะที่ไม่ได้ซื้ออาริยาดีแยเผยอยากจะให้อาร์เซนอลมีแข้งแบบนูเยสหน่อย
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันนี้มัตคุชโคเซ่นะฮะผู้อำนวยการฝ่ายการกีฬาของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตยืนยันแล้วว่าลิเวอร์พูลจะต้องจ่ายเงินจำนวนมากอย่างแน่นอนหากต้องการในการเซ็นสัญญากับโอมันมัชมูดกองหน้าทีมชาติอียิปต์ของพวกเขาโดยมัชมูดเองกำลังตกเป็นเป้าหมายสำคัญของลิเวอร์พูลในการดึงมาแทนที่ Mohamed Salah ในขณะที่ซาลาห์เข้าสู่ช่วงเดือนสุดท้ายของสัญญามัชมูดอาจจะถือว่าเป็นทางเลือกที่ชัดเจนในครั้งนี้ก็เป็นได้อย่างไรก็ตามโคเซอร์ผู้อำนวยการฝ่ายการกีฬาของแฟรงก์เฟิร์ตบอกกับหนังสือพิมพ์เบรสนะฮะของเยอรมนีว่าหากว่ามีข้อเสนอที่มากพอการปล่อยนักเตะให้ย้ายออกจากทางทีมไปพัฒนาที่อื่นก็มีโอกาสเป็นไปได้ด้วยที่นักเตะจำนวนมากที่เข้ามาหาเราเนี่ยท้ายที่สุดแล้วเราเองต้องมอบเอ่อสภาพแวดล้อมที่พวกเขาสามารถพัฒนาได้โดยเราเองก็รู้ดีนะว่าเราจะปล่อยพวกเขาไปหากว่าพวกเขาพัฒนาได้เร็วกว่าที่สโมสรเองนี่คือข้อตกลงที่เราทำกับเด็กๆนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงสามารถดึงดูดผู้เล่นที่น่าตื่นเต้นมากมายได้เพราะพวกเขารู้ดีนะว่าพวกเขาสามารถจะก้าวไปสู่การย่างก้าวต่อไปที่แฟรงก์เฟิร์ตในครั้งนี้ได้ อารันยังไง ที บี อาร์ รายงานข่าวว่าอาร์เน่ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลมีความคิดที่จะขายสองผู้รักษาประตูที่อยู่ในทีมในชุดปัจจุบันออกไปหลังจากที่จบฤดูกาลนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งอลิสซง เบเกอร์และก็เควิน เคเรเฮอร์เพราะจะได้ตัวจอร์จี้ บามาเดวินชรีนายทวารจากบาเลนเซียมาร่วมทีมซัมเมอร์นี้แล้วหลังจากที่มีอาการเซ็นสัญญากันล่วงหน้าเอาไว้แล้วและก็มีแผนที่จะให้มามาดาวินชรีเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมในฤดูกาลหน้าโดยการรายงานข่าวว่าอลิสซงได้รับความสนใจจากทีมในซาอุดิอาระเบียลีกช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ว่าเขาเองก็คงอยากจะอยู่กับทีมหงส์แดงต่อไปเพราะยังคงมีสัญญาเหลืออยู่ถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ส่วนเคเรเฮอร์นั้นก็ออกอาการมายอมรับแล้วนะว่าอยากจะย้ายไปเป็นมือหนึ่งกับทางด้านของทีมอื่นในครั้งนี้ ส่วนด้านข่าวที่เชลซีให้ความสนใจเคเรเฮอร์และก็จะซื้อไปเฝ้าเสาช่วงตลาดหน้าหนาวสื่ออย่างทางด้านของกิฟมีสปอร์ตรายงานข่าวเลยนะว่าเอนโชมาเรสกากุนซือทีมสิงห์บลูเองนั้นก็ไม่ได้มีความคิดที่จะเสริมผู้รักษาประตูในครั้งนี้แต่อย่างใด และก็ไม่ได้คิดที่จะซื้อเคเลเฮอร์ไปร่วมทีมเพราะว่างานนี้ซื้อไมค์แพนเกอร์จากเก่งมาร่วมทีมแล้วล่วงหน้าแล้วและยังคงเฝ้าเสาให้กับกางเกงโดยสัญญายืมตัวในช่วงสั้นนี้คาดกันว่าจะให้แพนเดอร์มาแย่งมือหนึ่งของเชลซีในฤดูกาลหน้ากับโรเบิร์ตซันเชสและก็ฟิลิปยอร์เกนเซนในครั้งนี้ อะไรยังไงเมื่อทางด้านของฝั่งเฟเดริโกเคียซ่าตกเป็นข่าวนะว่าเตรียมจะย้ายออกจากทางฝั่งลิเวอร์พูลช่วงปีใหม่นี้หลังต้องดิ้นรนอย่างหนักนะฮะเพื่อโอกาสในการลงสนามนับตั้งแต่ร่วมบ้านผลบอลในถิ่นแอนฟิลด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยกันนี้ปีกทีมชาติอิตาลีก็เป็นนักเตะคนใหม่คนแรกและก็คนเดียวที่อาร์เน่ สล็อตเซ็นสัญญามาร่วมกับทางด้านของทีมลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นะฮะแต่กลับมีผลงานที่ไม่ค่อยดีนักโดยได้ลงเล่นในโปรแกรมบอลพรีเมียร์ลีกเพียงแค่หนึ่งนัดและก็พลาดการลงสนามห้านัดหลังสุดเนื่องจากว่ามีปัญหาด้านความฟิตล่าสุดตุ๊โต้สปอร์ตสื่อดังอิตาลีรายงานข่าวเลยนะว่าเคียซ่ากำลังพิจารณาจะย้ายทีมช่วงตลาดเดือนมกราคมเพื่อโอกาสในการลงสนามโดยมีอินเตอร์มิลานที่แสดงความต้องการจะยืมตัวไปใช้งานเป็นเวลากว่าหกเดือนนอกจากนี้ยังมีเอซีมิลานและก็โรม่าที่แสดงความสนใจในตัวของดาวเตะวัชปารายนี้อยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะซึ่งก็ยังไม่ได้ชัดเจนนะว่าสโมสรใดในอิตาลีที่เคียซ่าจะตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมแต่ว่าทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลก็ยินดีจะจ่ายค่าจ้างส่วนหนึ่งหากว่าเขาตัดสินใจกลับสู่เซเรียอาในครั้งนี้นั่นเองนะ ทั้งนี้แม้ว่าจะมีข่าวลือเกี่ยวกับการกลับไปเล่นที่อิตาลีอย่างหนักแต่ว่าสล็อตเองก็เคยออกมาเปิดเผยว่าเคียซ่ายังคงมีอนาคตในระยะยาวกับทางทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลอย่างไรก็ตามกุนซือชาวดัตช์เองก็ยอมรับนะว่าเขารู้สึกผิดหวังกับหน้าของเคียซ่ากับโอกาสที่มีอย่างจำกัดพร้อมยืนยันแล้วว่าแนวรุกนะฮะจูเวนตุสคนนี้ติดปัญหาเรื่องความฟิตในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นเองนะ เชเรมี่ อารียาดิเย่อดีตกองหน้าอาร์เซนอลระบุส่วนตัวอยากจะให้อาร์เซนอลมีนักเตะแบบดาร์วิน นูนเญซอยู่กับทีมโดยบอกว่านูนเญซช่วยลิเวอร์พูลในหลายด้านในครั้งนี้ได้ดีโดยเชเรมี่นะฮะอารียาดิเย่เนี่ยอดีตกองหน้าอาร์เซนอลได้กล่าวยกย่องอาทางด้านของดาร์วิน นูนเญซดาวเตะลิเวอร์พูลว่าเป็นนักเตะที่เรียกว่าเก่งเป็นอย่างมากจนอยากจะมีแข้งแบบนี้อยู่กับไอ้ปืนใหญ่นูเยสมักจะโดนมองว่ามีปัญหาเรื่องการจบสกอร์โดยช่วงซีซั่นนี้เขาเพิ่งจะยิงให้กับทางทีมได้เพียงแค่สามลูกจากการลงเล่นสิบสี่นัดในทุกรายการแต่บางฝ่ายชี้ว่าแข้งชาวอุรุกวัยช่วยทีมในด้านอื่นได้ดีเลยนะ โดยอดีตดาวเตะวัยสิบเอ็ดปีรายนี้ได้เปิดเผยผมรู้ดีตอนนี้เขาเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลแต่ผมก็เป็นแฟนตัวยงของดาร์วิน นูนเญซและผมก็ชอบเขาโคตรๆเลยนะเพราะผมประทับใจกับหลักการทำงานของเขาการวิ่งของเขาความมุ่งมั่นของเขาผมหวังว่าจะมีนักเตะแบบเขาอยู่ที่อาร์เซนอลในครั้งนี้ โดยผมจำความได้เลยนะว่าเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมามันมีข่าวลือที่บอกว่าเขากำลังจะย้ายไปเล่นให้กับอาร์เซนอล ผมบอกเลยว่ามันทำให้ผมตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เพราะผมอยากจะเห็นเขามาเล่นให้กับเราที่สุดแล้ว และเขาก็เป็นนักเตะประเภทที่คอยปั่นป่วนแนวรับได้ตลอด วิ่งทะลวงแนวรับได้บ่อยครั้ง เปิดช่องในแดนหลังได้เรื่อยๆ ถึงแม้มันจะไม่ได้เป็นการทำเพื่อตัวเขาเอง แต่มันก็เป็นการทำเพื่อทีม และก็ทำให้นักเตะคนอื่นนั้นได้ผลดีอย่างมากจากเรื่องนั้นที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ผมรู้ดีนะว่าหลายคนชอบพูดนะว่าบางครั้งเขาต้องยิงมากถึง ห้า หน กว่าที่จะเปลี่ยนเป็นประตูได้หนึ่งลูก หรือเรื่องที่ว่าเขาจบสกอร์ได้ไม่เก่ง แต่ผมก็ไม่ได้คิดมากกับเรื่องนั้น สำหรับผมแล้วความพยายาม ความขยัน และความปั่นป่วนที่เขาสร้างขึ้นมานั้นมันมีค่ามากๆในครั้งนี้ อะไรยังไงมีการรายงานเปิดเผยนะว่าเจเกนครอปเคยวางแอนโทนีเป็นตัวแทนของ Mohamed Salah ก่อนที่สุดท้ายแนวรุกชาวบราซิลจะย้ายไปที่แมนเชสเตอร์ในครั้งนี้แทน โดยซาลาห์เป็นกำลังสำคัญของลิเวอร์พูลตั้งแต่ย้ายมาจากทางด้านของ อาร์ เอส โรม่า แต่เขาตกเป็นข่าวว่าจะย้ายทีมตลอดช่วง สองถึงสาม ฤดูกาลที่ผ่านมา ย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบสอง กระแสแรงเป็นอย่างมากว่าซาลาห์เนี่ยอาจจะย้ายออกจากทางทีมแอนฟิลด์เนื่องจากเหลือสัญญาเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น ทำให้คล็อปเองต้องมองหาตัวแทนตัวทายตัวแทนในครั้งนี้ โดยตามการรายงานของพอลจอยนักข่าวจากด้านของเดอะไทม์ระบุเลยว่ากุนซือชาวเยอรมันล็อกเป้าไปที่แอนโทนีซึ่งก็โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงกับอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมจนเนื้อหอมที่สุดแล้วในเวลานั้น อย่างไรก็ตามท้ายที่สุดไมค์กอร์ดอนประธานกลุ่มแฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปหรือว่า เอฟ เอส จี สามารถโน้มน้าวให้ซาร่าใจอ่อนขยายสัญญาฉบับใหม่เพิ่มออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้ได้สำเร็จขณะเดียวกันแอนโทนีก็ย้ายไปเล่นกับทางด้านของแมนยูด้วยค่าตัวที่สูงถึง แปดสิบสอง ล้านปอนด์ซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง เพื่อที่จะ reunion กับทางด้านของเอริกเทนฮากขณะนั้นฟอร์มของเขาเองก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คาดการณ์กันเอาไว้ เมื่อยิงไปเพียงแค่ สิบสอง ประตู และก็แอสซิสต์อีก ห้า ครั้ง ในครั้งนี้จากการลงสนาม แปดสิบเจ็ด นัดกับทางด้านของทัพปีศาจแดงที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นเองนะ เมื่อมาร์ค ชวาเซอร์อดีตผู้รักษาประตูคนดังของพรีเมียร์ลีกตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับการเซ็นสัญญากับทางด้านของจอร์จี้มามาดาวินชรีของลิเวอร์พูลเพราะมองว่านายประตูทีมชาติจอร์เจียรายนี้ไม่ใช่คนที่เก่งในเรื่องของการเล่นบอลด้วยเท้าซึ่งเป็นจุดเด่นตำแหน่งผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลในครั้งนี้มาโดยตลอดนะโดยหงส์แดงลิเวอร์พูลได้คว้าตัวมามาดาวินชรีมาร่วมทีมด้วยสัญญาระยะยาวโดยย้ายมาเพื่อจะแย่งชิงตำแหน่งมือหนึ่งกับอลิสซงเบเกอร์ในฤดูกาลหน้า สิ่งสำคัญก็คือเราเองนั้นได้พูดคุยกันถึงเรื่องนี้ในศึกยูโรเช่นกัน จุดแข็งของเขามามาร์ดาวิชลี่นั้นไม่ใช่การเล่นด้วยลูกบอลที่เท้า ตำนานทีมชาติออสเตรเลียได้กล่าว เขาก็โอเค แต่ว่าเขาก็ไม่ใช่ผู้รักษาประตูในแบบที่ลิเวอร์พูลต้องการสักเท่าไหร่นัก นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมทางผมรู้สึกที่ประหลาดใจเล็กน้อยที่ลิเวอร์พูลเซ็นสัญญากับเขา ไม่ว่าจะเป็นในแง่นั้น ผมคิดว่าเขาเป็นผู้รักษาประตูระดับท็อป ผมชอบเขาในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ผมคิดว่าเขาเก่งมากเลยนะ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกครับ